ค่ะ พบกับช่อง Pentor and 2Tang มากล่องมาส่งเพิ่มแล้วมาส่งหลายวันแล้วแหละ แต่ว่ายังไม่ได้แกะสักที แต่อันนี้จะซักผ้าแล้วก็เลยให้แกะออกมา เพราะว่ารู้ว่าต้องซัก เป็นอะไรนะ แต่ต้องซักอะต้องซักก็แสดงว่าเป็นอะไรลูก เดาๆดิ <laughs> อะไร
กางเกงใน
บ็อกเซอร์บ็อกเซอร์ใคร
บ็อกเซอร์ไปต่อครับ
แกะออกมาเลยเดี๋ยวแม่เอาไปซัก
ไปไทย มาช่วยกัน
ไอเด็กผมสองเปีย ไอเด็กผมเปีย ไอเด็กผมเปียสองคนช่วยพี่ต่อแกะสิ แกะได้ไหม กวาหลบสิแม่มองไม่เห็นพี่ต่อเลย กวาช่วยพี่ต่อแกะบ็อกเซอร์หน่อยถุงบ็อกเซอร์อะแล้วก็หลบด้วยมองไม่เห็นพี่ต่อเลย หันหน้ามาหากล้องหน่อยจ้า
นี่ไปไทยช่วยกันเก็บ ใน
แกะได้ไหมลูก ดึงเลย ห้ามใช้ปากกัดนะแตงไทยแตงไทยชอบใช้ปากกัด มันสกปรกใช้ปากไม่ได้ ของแตงกวามาส่งครบหมดแล้วเนาะลูกเนาะ ขาดแค่ของแตงไทยกับของพี่ต่อ ของแตงกวาแม่ซักให้หมดละ
นี่แต่ไทย
มีสีอะไรบ้างของพี่ต่อลูก
มีสีน้ำเงิน
หยิบมาโชว์ซิไหนมีกลางโชว์ดิ กลางโชว์ดิ
นี่ค่ะ
นี่หันมาหากล้องดิ ว้าว สีน้ำเงินสวยจังเลย มีสีอะไรอีกคะ
แล้วก็สีส้มสีเหลือง
สีส้ม สีน้ำเงินสองตัว สีส้มสองตัว สีเหลืองไหนเอาหยิบมาโชว์สิลูก หยิบมาโชว์สิ เหลือง อ่ะ หยิบเร็วๆเลย อ่ะ สีฟ้า
นี่ของแตงไทยได้แล
ขอ้งไทยได้แล้ว
ว
แกะของแตงไทยสิอ่ะ
บอกเถอะ
สีฟ้า สีฟ้าแล้วก็สีอะไรอีก
ไม่บอกเถอะ
แตงกวาสีฟ้าแล้วก็สีอะไรอีกลูก
สีฟ้าแล้วก็
สีเขียว อ่ะโอเคนับที่แตงกวาของพี่ต่อมีกี่ตัว น่าจะประมาณ10ตัว
1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 แล้วก็ 10
นี่แตงไทยได้แล้ว
ของพี่ต่อมี10ตัวนะลูก
ครับ
อ่ะของแตงไทยนับนี่มีกี่ตัว
พอดีเลยมา
ของแตงไทยกางเกงในมีสีอะไรบ้าง
หนึ่ง
โชว์ลายสิโชว์ลายสิ
ขอช่วย
ลายกระต่าย ของไทย อ่ะ นับที่มี1ตัวสีส้ม
หนึ่งตัว
2ตัว
สอง
3 4 5 6 7 8 9 10 น่าจะมีประมาณ10ตัวปะ โอเค มีสีอะไรบ้าง สีเนื้อ
สีเนื้อ
สีเขียว
สีเหลือง
สีเหลือง สีเขียว สีม่วง
สีม่วงสีฟ้าสีชมพูสีส้ม
สีชมพู โอเค อ่ะ แกะป้ายออกให้หมดช่วยกัน เดี๋ยวแม่จะ เอาไปซัก อะไรเอ่ย แกะ
อ๋อแดง
อ๋อแม่ช้อปปิ้งนะคะ เพราะว่า พ่อไม่ค่อยมีเวลาให้แม่ แม่ก็เลย ช้อปปิ้ง
อะไร
อันนี้คืออะไรอ่ะ แตงไทยช่วยแม่แกะ
ใช่ของพ่อปะ
ใช่ของพ่อปะ
โอเม
ของแม่ เสื้อในแบบ
ได้ปะ
มืด อืม ปิดแล้วนะ
คอเล่
อะไรอะ
คอเล่
อ๋อทำไมมันคุ้นๆจัง
คุณแม่ลูก
คอเล่
คุ้นครับ
แม่นะบอก
หรือว่า
อะไร
ประกอบ
ใช่แน่ๆ
มาเป็นโทเต้นไม่ค่อยแล้ว
เต็นท์ที่เราเคยอยู่ในออคิดไง
มีโท
จำได้อยู่นะ
แล้วใช่
<laughs> มีอะไรเล่นแล้ว
แล้วนะคะที่รักที่รักหลบ
ว่าผมมันตุ้มด้วย
รอ
นี่พ่อกำลังทำบ้านให้บ้านเต็นท์ เป็นไงเด็กๆชอบไหมลูก ที่จริงแม่เคยซื้อให้แล้วเนาะอันเนี้ยเนาะ
เอามา
แต่มันพังแม่ก็เลยซื้อให้อีกรอบ
แป๊บนึงไว้ใครรอ
รอบนี้เป็นรอบที่ 3แล้วที่ซื้อเต็นท์
ได้ เออเดี๋ยวปูผ้าก่อน
เดี๋ยวปูผ้าก่อน เอาพี่ตุ๊กตาเข้าไปด้วยไหมตุ๊กตามีกี่ตัวมีอะไรมีโพนี่มีกระต่าย
หมี
เป็นเอาพี่หมีเข้าไปด้วย
นี่
ไปดิ
บอดี้
เอาเล่นได้ตามอัธยาศัยใครจะเป็นซอมบี้ห้ามเข้าบ้านนะซอมบี้อย่าสลับกันเป็นซอมบี้ เธอลูกจะไม่ชนเหลี่ยมเสาตรงนั้นเหรอ รู้ได้ไงเวลามันเล่นกันอะ มาเอ
เอาเลี้ยง
ซอมบี้ไปส่องตรงหน้าต่างนี้พี่ต่อไปส่องตรงหน้าต่างนี้นั่นแหละหน้าต่างแฮ่ เฮ้ซอมบี้ส่องหน้าต่างได้แต่เข้าไปไม่ได้เฮ้พี่ต่อเป็นซอมบี้ หนูอ่ะทีนี้ขนตุ๊กตาเข้าไปจัดเร็ว
ขนตุ๊กตาไปแล้วครับแม่
หรอโอเคอ่ะเล่นได้ตามอัธยาศัยลูก
ครับ ไปอย่างได้ไวเลย
พี่พงษ์ออกมาจากไทย แตงกวาหลบน้องแต่บ๊ายบายดิบ๊ายบายอ่ะพี่ต่อบ๊ายบาย
บ๊ายบา
โอเคเล่นกันตามอัธยาศัยชอบไหมลูก
ย ชอบมากเลยครับขอบคุณครับ
โอเค ครับลูกค่ะลูกเล่นให้สนุกนะคะ
แกะ มืดมาก ย้อนแสง
ก็จะดีขึ้นนะคะ
เพราะมันย้อนสูง อุ้ยแสงเข้าอ่ะ พ่อแกะได้ยัง
อ้อยนะ
พ่อสั่งอะไรมา
ไม่รู้
<laughs> พ่อต้องพูดว่าพ่อไม่ได้สั่งหรือเปล่า
เออเราไม่ได้สั่ง
เออ ดึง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 พ่อเปิดดูดิอะไร แม่รู้อยู่แล้วแหละ พ่อเปิด
แป๊บนึงสิกิน
ไม่ได้แม่จะไปฉี่แล้ว
Gases
ว้าวคอยดูนะคราวนี้จะแตกอีกหรือเปล่า อันที่3แล้วที่ซื้อมาแตกไป2อันละ แว่นกรองแสงนะคะ สวัสดีค่ะ
กับช่อง
ฝากช่องเป็นต่อแอนสองแต้
เป็นต่อแอ นสองแต้
ไหนทำท่าช่องใหม่สิ Pentor and 2Tang เก่งมาก มาไม่มีอะไรมาก ก็ได้ลุ้นกันตามเคย แกะกล่องการลูก แกะแกะได้แกะ เดี๋ยวพี่ช่วย มี1แกะ2แกะ3แกะ4แกะ ได้แกะลุ้น4แกะนะลูก4แกะ4กล่อง ฉีกเลย ให้แม่ช่วยไหม มันใหญ่มาก2อันนี้เดี๋ยวให้พ่อมาแกะ แกะสีอะไรอะอะไร เอาออกมาดูซิเป็นต่ออะไรเอ่ย เสื้อกล้าม เอามานี่ให้แม่ดูสิ เสื้อกล้ามของพี่กวา แม่ซื้อให้พี่กวา เพราะพี่กวาเขาเป็นสาวแล้ว เขาก็มีนมแล้ว <laughs> ก็ต้องใส่เสื้อ ซับในแล้ว นี่เป็นเสื้อกล้ามเด็กๆนะคะ นี่ ใครก็ใส่ได้1 2 3 4 5 6 มี6ตัวนะแตงกวา ในแตงกวาลองให้ใส่ให้แม่ดูดิใส่ได้ไหม ใส่สีหก แตงกวาเวลาใส่ชุดนักเรียนอ่ะ แกะได้ไหมพี่ต่อ แตงกวาเวลาใส่ชุดนักเรียนลองใส่ดูสิลูก ใส่เข้ามาเลย เวลาใส่ชุดนักเรียนอ่ะ มันบางใช่ไหม มันบางแล้วมันเห็นหัว อะไร
หัวนม
หัวนม <laughs> เป็นสาวแล้ว เวลาไปโรงเรียนใส่ชุดนักเรียนก็ต้องใส่เสื้อซับในใช่ ใส่เสื้อกล้ามซับในก่อน เวลาไปโรงเรียนปกติใส่แค่ชุดนักเรียนมันบางมันเห็นนมเป็นสาวแล้ว ต้องใส่อะไรก่อน
ต้องใส่เสื้อกล้ามกบ
ใช่ต้องใส่เสื้อกล้ามซับในก่อน
แม่ครับนี่ครับ
เฮ้ย อันนี้แม่อายมาก อันนี้ของแม่เอง อันนี้ของแม่ อันนี้เป็นแบบว่าชุดเซ็กซี่ของแม่ เอาไว้ใส่อ่อยพอ เอ้ย <laughs> พ่อเซ็กซี่ไหม พ่อ
โอ้โห
ทำหน้ายังไงนะ <laughs> พ่อดู
เซ็กซี่มาก
<laughs> แล้ว
เซ็กซี่
เชชี เอาอันนี้ก่อน
ไปในใจลูกดิน
เอาไปใส่เครื่องซักผ้าน้องกวา น้องกวาช่วยแกะอันนี้ออกให้แม่หน่อยเนี่ยสติกเกอร์เนี่ยแล้วก็เอาไปใส่เครื่องซักผ้า เอ้ยใส่เครื่องซักผ้าไม่ได้ดิปั่นผ้าไว้ยังไม่ตาก เอาใส่ไว้ในตะกร้าสีดำนะเอาไปนั่งแกะ แกะได้ไหมลูกอันเนี้ย ชุดนักเรียนมันบางต้องใส่เสื้อกล้ามก่อนเดี๋ยวเห็นนมนะลูกนะ เพราะมันบางมาก
แกะยากจริง
อันนี้ลูกกรรไกรแตงไทยหลบหลบหลบแม่จะให้พี่ต่อแกะ
ขอบคุณ
แตงไทยหลบหลบ ระวังโดนมือ แกะได้ป่ะเอานั่งนั่งนั่งแล้วแกะนั่งแล้วแกะ นั่งแล้วแกะโอเค
ไม่เป็นไรเลย
โอเคเดี๋ยวมาดูตอนแกะเสร็จนะคะ
ยากมากเลย
แตงกวาเสร็จแล้วเอาไปใส่ตะกร้าแม่จะเอาไว้ซักนะลูกนะ เวลาใส่ชุดนักเรียนต้องใส่อะไรก่อน
เสื้อผ้า
ซับในจะได้อะไร
จะได้ไม่เห็น
เพราะว่าเสื้อนักเรียนมันบางนะลูกเนาะเป็นสาวแล้วก็ต้องใส่เสื้อกล้ามก่อนแล้วค่อยใส่ชุดนักเรียนโอเคเดี๋ยวแม่ช่วยพี่ต่อแกะก่อน ต่อแกะได้แล้วอะไรคะอะไรคะ
อะไรอ่ะ
เป็นไม้เป็นบล็อกไม้ ต่อให้มันแบบว่าใช่ใช่ต่อให้มันเป็นราวแขวนกระเป๋าแขวนหมวก เพราะว่า อันนี้แม่ซื้อมา3 อันแล้วมันไม่ใช่3ดิซื้อมา4 อันแล้วมันพังไปทุกอันเลยก็เลยต้องซื้อใหม่เพราะว่ามันพัง
โมไอไหม
จะได้มีที่แขวนอ่ะโอเค เดี๋ยวรอพ่อมึงว่างแล้วเดี๋ยวให้พ่อประกอบให้
บออะ
อ่ะแกะอีกอันนึงเร็ว
ไอ้รู้ไม่ได้ปวดข้างหลัง
นี่พอใช้อันนี้แขวนแล้วก็ค่อยดูแบบว่าเป็นระเบียบเรียบร้อยหน่อยนะ เพราะว่าอันเก่ามัน เนี่ยมันพังมันโยก พี่ต่อกำลังแกะนะคะเดี๋ยวรอดูว่าแกะออกมาแล้วจะเป็นอะไรนะ น้องไทยทำอะไรหรอ ต่อเล่นเหรอ ต้องให้พ่อต่อให้
น้ำตาเล่
ไทยต่อเล่น เป็นต่อแตงกวาให้ทายว่านี้คืออะไรแตงกวา
น้ำหนัก
ไม่ใช่เป็นต่ออะไร แตงไทยไทยมาอันนี้คืออะไร
คือน้ำหนัก
คือน้ำหนัก
คือของเล่น
คือของเล่นเหรอ น้องทายว่าของเล่นอะพี่กวาทายว่าที่ยกน้ำหนักเป็นต่อทายว่าอะไรเร็วๆเร็ว
กระปุกออมสินครับ
กับทายว่ากระปุกออมสินใช่ไหมไม่ใช่ทั้ง3 คนโอเคเดี๋ยวแม่แกะต่อละนี่เด็กๆและอันนี้ก็คือ
ฟิล์มหน้าจอคอมพิวเตอร์
ใช่ฟิล์มกรองแสงสีฟ้าหน้าคอมพ่อติดให้พ่อนะลูกเพราะว่าแสงสีฟ้าจะได้ไม่เข้าตาพ่อ มันจะได้ถนอมสายตาเพราะพ่อแกอยู่หน้าคอม24 ชั่วโมงเนี่ยเห็นไหม
ใช่
มันจะได้ถนอมสายตาแสงสีฟ้ามันทำลายจอประสาทตานะลูกนะ ทำให้สายตาเราไม่ดีทำลายไปจนถึงเนี่ยระบบประสาทในสมองอ่ะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องป้องกันโดยติดฟิล์มกรองแสงสีฟ้านะลูกนะ มันจะได้ไม่ไปทำลายจอประสาทตาเรานะคะโอเคช่วยกันเก็บขยะออกไปลูกเดี๋ยวแม่ติดนี้ให้พ่อก่อน สำหรับวันนี้ก็แค่นี้แหละมาแกะกล่องเล่นๆให้ลุ้นกันล็อตนี้จะเป็นล็อตสุดท้ายที่สั่งมาแล้วต่อไปจะแบบไม่สั่งอะไรมาแล้วนะลูก
เก็บไว้เที่ยว
ใช่แม่จะเก็บเงินเที่ยวละโอเค bye bye
บายค่ะ
อย่าลืมกด
ไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะพบกับ ช่องเป็นต่อแอนสองแตงนะคะ
<laughs> พ่อ bye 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 bye.